ตัดกวดมาฝากโดยโดยอ่าวางไม่วางไม่พื้นก่อนก็ได้เดี๋ยวยางมันล้นอันยางมันหยดโดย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 อาวางไม่พื้นก่อนขอบบุดขอบคุดลายๆแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมามาให้ก่อนเอาเอามาพี่มาพี่มาพี่อายมาเจ้ามามาพี่มาพี่เออโดยเอาเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงอีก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 อ่าเอาอายอะมีลูกอยู่ป่ะโดยมีลูกเอาเดี๋ยวเดียว มีจะคนลูกนะสี่คนมีสี่คนโดยเออเิผลของกล้วยมาฝากพี่น้องเอ้ยโดยโดยเอาไงอะฮะโดยโดยโดยต่อเม่หิวไหมเองนะบ้านนน่ะเอาแม่เอาเนี้ยโอ้ยผี่น้องพี่น้องเอ้ยมือนี่โมอยากเสื้อเลยขอบกล้วยมาฝากเลยบาดที่นี่ เอาเอาเอาโดยโอ้ยขอบใจเลยหลายแม่ขอบใจเลยหลายคือว่าบอกกับสบายดีสบายดีพอแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อระวังในและกต่างประเทศนะพี่งเนาะ เอาพี่น้องไงมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮอร์ชเนลคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเอามาหนีกันลุงกันนี่แหละพี่น้องไงแเวียนมาทางบ้านสกีพี่เนื้อพี่น้องพอดีลุงมาตามหาเมโอกับน้องออนตาพี่น้องเนาะพี่น้องก็คือสิจำกันได้อยู่ตอนที่ลุงไทยน้องเพ่นอันวายูบุญออกพรรษาแข้งสซนาเขตพี่น้องไอบุญสุงเรือออกพรรษสาแขวงสซนอาเขตนั่นแหละพี่น้องพอดีลุงเลยขึ้นมาเซโปนลุงก็บอกว่าสิมา ยามายามมาถามมาทยทางแม่แม่เพิ่นเนาะพี่นเนาขึ้นมากับพี่น้องเลยเฮือนซ่านเพิ่นก็โป้ยอยู่ลึกอยู่ลับกระดอพี่น้องเนาะมาดูว่าอยู่ทั้งใดน้องๆเพิ่นมาต้อนรับแซวเซลอยู่ลุงกับแม่มาหน้กะสิไปเบิ้งอัปเดตเฮือนซ่านบรรทซองไม่อุก่อนพี่น้องว่าเป็นเนื้อใดเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นกินอยู่จังไดเห็ดเนื้อใดยู่พี่น้องไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้องะไปโตโดยโดยโดยไปพี่น้อง เปิดกล้องมากกันน้องๆเพิ่นเอ้ยสบายดีปักไงเอาว่านุ่มนี่เอาว่าลูกมาพี่มาพี่มาเร็วๆเอาหนุ่มมามาเร็วเร็วเาะมินุ่มมาแจกนีเร็วเร็วๆรมาเร็วมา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 เอาว่านุ่มนี่เร็วๆนี่มาเร็วมามามาลูกหลามมามาเอเคเนาะ ทางลุ่มนี่ก็เป็นข้างของเอื้อยใจดีเพื่อนอยู่อ่าพุ่นและพี่น้องอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะพี่นเนาะเอื้อยเย็นแล้วก็เอื้อยเฟื่องเอื้อยจางพี่นอนะ้องเนาะออาเตออยู่กันจะค่อสบายดีทุกห่ากสบายดีทุกงจ้าก่อนทุกงจ้าสบายดีทุสบายดียดกกยดยดโดยอ่าตู้อ่ะเพื่อนเพื่อนเห็นลุงแล้วอ้าักหลามาแม่ลูกไหมมาเอาลุงมาเร็วมาเอานุงเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อะมีคนจับกล้องให้เนาะนุ่มกะอันนี้แกนุ่มก่อนแกนุ่มก่อนมีขนมน้ำพร้อมเด้อมีขนมน้ำพร้อมเด้อะนี่เอาอยืนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเนาะไม่ล่ะมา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 ต่อยแจกนุ่งม,มาเล้วเออก้อนสิขึ้นหาน้องออนตาที่ไพภูจักน้องออนตาอยู่บ่อยู่นี่ นี่ทางหูป่ะหูไปสุกคนเลยเป็นมู่เดียวกันบ่ลูกลหรเอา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 ใส่ละพี่น้องลุนท้องใส่ละเะด้อนอฝรีบอจันก็บ่เสียงเพิน่นอ่าไปหาน้องอยังบ่เนี่ยเดี๋ยวเล้วลูกเด้อลุงแกะขนมก่อน มีเพรเข่างเยนแน่หน่มีเพรเข่างเยนแน่ยกมือขึ้นนู๊เเข่ยนแน่เออยกเข่าไปเลยตัวนี้เด้เอออลาเลยนอยู่ปใดแล้วลูกผู้ชี่ยแดงๆน่อยู่อยู่ปอซแล้วเออดอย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 อยู่ปอซีเพนเหรอเออ เดี๋ยวลุงแบ่งน so ุ oh, aller, ่มก็บด้าดุกลาได้แปปหนึ่งเด้อนะนเพียงเนาะบักนายบปรลงมาบปรลูกบปรลงมาบปรได้กินน้ามูเด้อบปรลงมาน่ะเออฮะเจ็ดน้องๆก่อนพี่น้องอยน้องๆน้อยๆนะพอดีเป็นเออตยสั่งเอา อีลาซื้อยังจะซื้อยังกระดูกน้องแอนเอาให้เจอแนយเต็งซีดูขอบใจโดยอ๋อโดยเห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมันคือสะท้อนทะเลบัตรที่นี่คุณน้องน้องเพิ่นหามาลูกมะหามาอีกมาลูกมาเจ้ามาเดี๋ยวอีลาซื้อยัง กับใจน้องคนโอ้โอ้โอ้โดยน้องคนมาอันมาถ้าลูกนะมาเร็วมากระลาบมาโดยกับใจเด็กลูกโดยโอ้ลูกนะมาเร็วบังนายไล่ไล่แล้วไล่แล้วออกไปเด้กลูกเด้ออ่ายืนอยู่พุ่นลูกงละยืนอยู่พุ่นยืนอยู่น้ำมูอพุ่นเด้อผู้ใดไล่แล้วออกไปพุ่นเด้อะโดย เดี๋ยวมันสิทับส่วนฮัลโหลล่ะเอามากล่าวแล้วขอบใจด้ลูกนี่เรียนซื้ออยู่ไ่มเจ้านะเออฮาลโหลล่ะนี่นอพี่น้องเนาะเรียนอยู่ใสลูกหล่ะเรียนชื่อเจ้าเรียนเรียนซื้อใช่ไหมอยู่บ้านนี่บ่อยู่นี่เนาะเออ À đó ừ. à lục á Đó á Đó á Rồi Ô ô lôn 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 luôn á Rồi lục á Đó là Rồi อ้ลูกะเดี๋ยวเลียนอังซืออยู่ปอเจ้าลูกเดือปอใดอยู่ปอสองอลูล่อลวนี่เอาลลนลเก็บอาลูกฮะอะไรล่ะเดี๋ยวออมึนาอะ เอามาผู้นิ่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้นิหน่อยนะมาดด้ยดด้ยอืเนเนเอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาเร็วเรพิเศษเดี๋ยนี่เดี๋ยวเวพิเศษเดี๋ยนี้เดี๋มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้หาแล้วหายแล้วเอาลูกอ่ะนี่นี่อ่าอดยไปกินอีลาเลี้ยนอยู่ปอดก็ลูกอยู่ปอซีแลอยู่บ้านไหนลูกเลียนอยู่ใสมันสกีพีนมันสกพีตัวลุ่มพูนบ่โอ้ยโดยโดยมันอีสเสาร์ทิ์ไปเลี้ยนนีนางเนาะโดยฮะ เอาไปกินรับๆหมูไมีเบื่อนะโอเคลเออแล้วลูกเด้อขอบใจหลายๆตั้งใจเฮี้ยนเลยลูกล่ะอืมเดีย๋ยวลุงขึ้นไปหาอีล่าออนตาก่อนมาหาแม่โอู๋โดยเดีย๋ยวขึ้นไปหาเพื่อนก่อนเอ้าน้องพี่น้องเนาะมาโมนี้ก็นี่แหละไปหาน้องออนตาก่อนแป๊บนึงนพี่น้องเนาะลุงกะเออ ขอบุญขอบคุณในหลายพี่น้องนที่เอ็นมอ่าอันนี้น้องๆเพิ่นฮะกล้วยไอ้เจ้ากล้วยมาฝากบ่โอ้ยโดยโดยโดยเอาไอ้ไอ้อ่ะแม่เม่มาเอาเนี่ยเอาคนละแพ็กอ่ะโดยเอาแม่อ่ะเมื่อฝากลูกฝากหลาน เอาแบ่งกันแบ่งกันกับแม่แล้วเด้อให้คนละแพ็คคนละแพ็คโดยโดยเออนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องๆนี่มิตรภูหูแต่กินไม่แลูกแหละเจ้ากินโลดเจ้ากินเลยเจ้ากินเลยเด้อแกกินโลดเออหมูหมูชื่อเจ้ามีชั้มนี่ป่หมูชื่อเจ้านะบ่มีอีกบ่เด็กน้อยมีชั้มนี่นะ หลายแต่ย่านโอ้อย่านก็บม่ได้กินแล้วเนาะอ่ามันก็บม่ได้กินแล้วเว้ยโดยโดยนะพี่น้องเอ้ผู๋น้องๆผู๋เพิ่อนอันนี้เพิ่นย่านบริสันว่าย่านกับลุงกับพระชมวาแลยเนาะอ่าเดี๋ยวลุงสิเอาของไปฝากอันน้นองออนตาก่อนพี่น้องเนาะอันนี้กระทะข้าวต้มขนมนี่แหละ จะไปอีละอันตาเพิ่งขอหยาดเด้อทางเด้อใสผู้นี้น้อยเสีอแดงแดงไล่เด้อพ่ลูกได้ยังยังบปทันได้มาพี่มาพี่พี่บังดาเร็วเร็วมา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 โอ้ยบปทันได้ได้เปิัสนว่าพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเบิรงผู้บปทันได้ได้กับมีเนาะเปิดมานน้ำหลังมือ่ใสมีภายในยังบปิดท่านได้ฮะน้ ออกมาได้งานโตดูวยใช้ล hmm. <V> ูกใส้ใช้ใช้ผู้ใดผู้ท่านได้ได้เอ้ยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขออนุญาตนี่ก่อนเออตั้งกล้องก่อนผู้น้องน้องน้อยน้องน้อยเพิ่นหาแต่มาแต่น้ำหลางมูพี่น้องเอ้ยเย้โอ้ได้กล้วยมาที่ไอ้พี่น้องเอ้ยคุไอ้แล้ตัดกล้วยมาฝากโดยโดยอ่าวางไม่วางไม่พื้นก่อนก็ได้เดี๋ยวอย่างมันล้นอย่างมันหยดโดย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  เอาวางไว้พื้นก่อนขอบบุ๊กของคุ้ดเลยๆแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมามาให้ก่อนเอาเอามาพี่มาพี่มาพี่ไอ้มาเจ้ามามาพี่มาพี่เออโดยเอาเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงอีกอีกเอาอีกอีกอ่าเอาไอ้เอะมีลูกอยู่ปะโดยมีลูกเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีจะคนลูกนะสี่คนมีสี่คนโดยเออเพิ่อเอากล้วยมาฝากพี่น้องเออฝากไ่มียัง Đồi, rồi rồi áo này á rồi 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 đó mẹ hiểu mấy em đấy bao nè à mẹ áo này áo rồi xin cần xin cần khập bụng cứ rồi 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 à mẹ á à đồi, xin, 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 khop, khán, rồi rồi à sai à. à, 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 phu đi nói bây mà thân đây đây bắt đấy anh mà bố nay nó mua hả nè đánh ăn tổ đu đủ lên to ăn tổ đu ดูเส้นกันเส้นกันเจ้ายังสามคนเนาะเออน้องๆเพิ่นอ่าอันนี้พี่น้องไมยผมบ่คอยบ่คอยเร็นวันญาติบ่คอยดื้อวันหยาเพิ่นเขาเฮียนมาสุขคนอยู่บ้านนี่เนาะอืใช่ละไผ่ อีลาซื่อเนื้อหกอีลาซื่อเนื้อซื่อนุกบ่ชื่อนุกอ้าวน้องนุกอเอ้ยบักลาได้ลูกบักลาซื่อเนื้อกะซื่อพรอนบ่นี่มาบาักนายมามาโดยนะถุลักทุเลนี่เด้อพี่น้องเด้อมือนเด้อมีคนจับกล้องให้ ผู้นั้นไฮบอกผู้นั้นไฮอยากกินบ่เอาลูกหล่ะเฮ็ดจังไดเอาลูกขอบใจดูเฮ็ดจังสิขอบใจโดยขอบใจเออให้อยากกินมันมันว่าบ่บ่ไมาเอาบ่อยากอายบ่ลูกหล่ะมาเรื่ยมาเรื่อยอีหล่ะมาเรื่อยมาลูกมาขอบใจขอบใจอีหล่ะซื้อแยงนี่นะพี่ยอดรู้มั้ยซื้อแยงจุปนไชปนไชยน้องพรชัยเอาลูกนะเอ๊อยากอายบ่ยังอายบ่แม่ bà tổ bà thi cho nên ăn bớt thì mẹ đã phạt, không quay mấy đâu hả na, bà tổ tổ, đôi đôi, bà phi non phi non ơi, mày nè, mày giặc xưa đấy, họp quây mà phạt đấy bà thi nè, ô ô ô, đôi ôi, cảm ơn không mẹ, cảm คือบอกแกไปกินละแม่เอ้ยบอกแกไปกินมอ่ะฮะก็แดดลูกโอ้แดดเนอกแม่เนาะเอาเอาขอบใจเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันว่ามีหลานอยู่บ่มีหลานเอาเบิ่งเอามีหลานหน่อยบ่มีหลานหน่อยบ่มีหลานหน่อยเอามีหลานหน่อยก็ไปขอบใจเด้อโดยไล่ในยังอีหล่ะลูกเจ้าได้แล้วว่าเมตุยังบุมียัง อ๋หมุมียังกัแจกแไ,ไปน้อพีออ่เนาะเอาบุญเอาชินน้ำกันเออโดยฮอนฮ่ฮอน,หมมนอแห่เลยทำไงอะโดยโอ้อ ขอนกล้วยสามเครือเอ้าทั้งพุ่นก็หิวไหมอีกแล้วพูน่ะพอแล้วไก่ไก่เอามาได้ชวนหลายปลูกขายเครือทั้งแถวไหนกล้วยเป็นคายเป็นวีคายเป็นเนื้อไรป๊าโดยโดยขอบใจไลฟ์คือบ่อไว่ให้ลูกกินล่ะบอยแล้วเรากินไลฟ์แล้วเรากินมีกินอยู่บ่อยู่เฮือนน่ะมีแหละมีแหละมีอยู่เนาะป๊าสี่เครือพี่น้องเลย ช,ชดมันหมาดเลยบาดที่น oh ี่โดยโดยโดยเอาเลยเอามามาเมื่อต้มเนี่ยใช่เลยเอามาแม่ดิเอ้าโดยอ่ะขอบใจขอบใจเออขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อโดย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 เอามาที่นี่อ่าสิเข้าไปหาแม่โอ้กอนไปหาแม่โอ้กอนพี่น้องให้บาที่นี่เกิดอัน rồi nhìn đấy, nó rồi rồi hả <laughs> mẹ nhắm vào đây quá ừ. ồ nó mẹ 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 mà bỏ đây cả ma, mẹ mẹ má Lúc cả á yeah. Lúc sao lúc nhắn Lúc đưa vào phái này nè หลานลูกของลูกสาวลูกลูกชายลูกชาลูกของลูกชายเออเออโดยโดยโดยฮะนี่เงยมันนี้กะเออมาบ้านแม่โอ๋น้องๆเพิ่นมารับต้อนรับกเลยอาสาเอาข้าวต้มขนมให้น้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะมันไปเผาอีหล่าออนตาก่อนเออเดี๋ยวนะกับขอบุญขอบคุณทางเอื้อยเฟื่องเอื้อยเย็นแล้วก็เอื้อย อันว่าโอ้ยจะเป็นเอามาให้หลายเอ้ยเอ้ยป๊าปวันได้คืนนี้จะไปคืนนี้จะไปฮะจะไปหลายคืนนี่จะให้เลวโดยขอบใจเลยลายป๊อปก็อะไรขอบใจโดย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 ขอบใจเลยลายไงน้องๆนีมีสำมีบ่น้องๆนี่มีบัดสำัมมี่บอน มี u, omma, เลยพี่นคือบอกมาเอาเอามาเอาแล้วบ้านเราผู้จักเจอเออเดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวเขามาแจกมือหนาเดี๋ยวมาแจกไหมเพราะว่าเอาขนมขนมมาแจกให้น้องๆบุ๊มบ้ามุ๊มบ้ามาให้แจกให้กินเอาโดยอ่าเพราะว่าตอนนี้เพิ่นไปให้ไปส่วนเนี่ยน้องเอ๋ยเนาะอ่าบอกยังไงก็คืออ่าบุ๊มีใครเคยมาแจกบอกเหรอบุ๊มบิ๊กเออโดยโดยโดเดี๋ยวเขาขึ้นไปหาไม่โอก่อน สี่หาคือเดี๋ยวกลับมาสิเอาขึ้นรถโดยโดยขอบใจด้วยเด้ออยู่ดีมีแห้งเจ้าเจ้าเอาพี่น้องเนาะาน้องเพิ่นญาติบ้านนี่น้องเพิ่นบุกล้ามาเอาเพราะฉันว่ะโดยเอาไปหาแม่โอ้กันเล็กน้อยหนึ่งพี่น้องเงินมากกับสิคนกล้วยขึ้นรถนี่กับพอแห้งอีกไหอนี่สามสี่เครือบพันน้องโดยโดยโดยพอดีทางเอ้ยใหญ่จะดีนะพี่น้อง ทางสามเอื้อยไงเพิ่นอยู่ทางอันสวิตเซอร์แลนด์พี่น,องงออน้อง,ง,องเอ้ยเอื้อยจางเนาะไม่เนาะเอื้อยเย็นเอื้อยเฟื่องพี่น้องอ่าสามชีวิตเพิ่นอยู่ข้างพุ่นแล้วเพิ่พนก็ได้พี่ป๊าโตเพุ่นโดยเอ้ยอยู่นี่ไว้สลุกละ อันนี้เฮือนแม่บ่อยนี่นะโดยป๋าเฮือนหลังงามประดีษตัวแม่งามลูกอ่ะงาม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 อยู่ขับใจแล้วงามลูกเออโอ้โหบอคอยมีป๋าไหนได้เฮือนชนเผ่ามีหลังอยู่แบบนี้โดยไอ่หลายสบายดีพี่น้องลูกๆสบายดีลูกมือดูกยัมือยังยัมือนี่อ้าวเอานี่ของปาขอบใจเด้วยไม่ได้ไปสายบ่มาหนีไบ่ได้ไปสายบ่บ่ได้ เดี๋ยไปชายอยู่คุณอ่าเมื่อยมาแต่พลานเมื่อวานนี่เมื่อวานไปพลานเออมาแต่พารานวานนิเดี่ยวพอจะเช้าเนี๋ยไปอันนี้แม่เขาโดยสบายดีใช้ขึ้นแม่ยิ่งใช้น่ะนะอยู่กับไผ่นี่อยู่เอออยู่กับลูกละอยู่ลานคอยอยู่กับลูกกับหลานอยู่ลานเขาน้ำจ้ำปามีกินอยู่บ่แม่บ่าม่ดูเอ้ยโอ้ย อันนี้นี่ไม่โอเพิ่นลำบากเ่าทุก ies, e <อ>บ่ทุกก็บ่มีลูกบ่มีหลานได้แต่ลูกยังไม่ได้เอาไม่แงาลูกโดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปได้เสนอไปแต่แทนโดยโดยเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปหาเจ้าเดี๋ยวเขาไปหาเจ้าโดยโดยเดี๋ยวเขาไปเอาของฝากมาให้เฮ้ยเพิ่นจำได้ว่านี่จำได้ว่าจำจำเวลาจำเบาได้บ่จำได้อยัวซื้อหยังซื้อหยังเอาเบาซื้อหยัง อันตนาเสื้อหนังใบเบาๆนี่ซื้ออย่างคนจำได้อยู่บ่ซื้อให้ซื้ออย่างซื้อเพ,พิม่มบ<า>่แม่เออมาละอายพบอยู่ฉบานท่านชื่อให้เป็นไกเ<อ>่เออชื่อไม่ลูกเออชื่อชื่ออ่าพันชื่ออยู่อีหลามากินยี่บ้าขนมกินน้ำมันด้วยกินน้ำมันนีแ้แก้กินเน้อค่ะนุ่มมีหลามากินยี่บ้าดุมน่ะแมวเออแมวของแด่กินแหละข่าวขันอายมาแมว ได้กินข้าวแล้วอายมาโอ้ยโดยเอ้ากับขึ้นมานั่นเข้าวนะเอามาแเลยไปไอ่าเฮาถามเอื้อยบ้านเอื้อยนาสกีพินตะพุ่นมื่อวานนี่นะไปแจกนะทามที่ถุงน้ำบิดเลยนี่ตะมาม่าบ้านนี่นะโอ้ยนาสกีใหญ่บอกแล้วลูกเอ้ยอันนี้นาสกีใหญ่เนาะเนาะน้อยสกีใหญ่ตัวนี้นสกีน้อยมันจะได้ไงนาสกีน้อยตัวนั้นนี่สกีใหญ่นี่อ่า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  เป็นยังไงล่ะอันตายเสพปุ๋ลูกสมือว่านพาเพื่นไปเซปมมาแต่พลานไปแต่ไปมาแต่พลานพุ่้มาแต่พลาส้์โดนหได้กินข้าวชื่อให้เขาดมชื้อให้เขาล่ามโดนกินโดนโดยโดนอ่ะอ่ะ่อ่อ่เีค่ยพามันไปโนเลย แเอ้ยเยแล้วไปบ่ไดู้ร้าน่ลนี่อยเอ๊ะแซบบอันตาแซบบอเอไปบ่ไปอยู่น้ำมบ่ไปมือน้องอย่เือนไปไปบออยู่น้แม่อยู่นแม่ิเออย เออเออบมเคยเห็นหนาเพราะเจ๊เสื่อบมเอยปอเลยบ่เคยเห็นหนาจากขาวจากดำเออโอ้โยปุยลุยอยู่เกี่ยงกวายยกเกี้อนนี่แหละเนาะอีหลางงามป่งามพอจังแถวมาโมบานเนี่ยลูกจ้าเนี่ยแม่เออโอ้ยงามลูกเนี่ยแม่เอ้าวหายอยู่น้ำลูกใช้อ้าวหายอยู่ตีนมือแม่เนี่ยตีนมือแม่เป็นหูเป็นตาให้เลย อีลาเฮียหนังสือยังลูกเฮียหนังสืออลไรบ่อยู่ปอใดปอเกียบนี่ปพี่กันคอยเนาะอ๋ออยู่ปอเกี๊ยบดูทางมันทายคอยไปชงให้ไปส่งยังไงแม่ตาบอดให้แม่ไปชงบ่เนี่ยก็ให้อ้ายเจ้าเด้ไปส่งอ้ายอ้ายเนี่ยมานอนพี่ขึ้นกันบ่พ่นไปอยู่น้ำคาวพ่นเออไปนอนเลยอยู่น้ำคาวเลยอ้าวแม่โอ้แม่นี่มีลูกสองคนหนึ่งบ่เออมีลูกสาวลูกชายลูกสาวลูกชายนี่ โดยโดยโดยมีลูกสาวลูกชายมันง่ายก็คืออยู่อยู่กันสองคนเอองงวนะงเวยเงวยโดยโดยโดเฮือนไมโอกำลังกลังไหมพี่น้องเฮือนไหมโอ้บ่คอยมีไผามีเลยพี่น้องเฮือนไหมแบบนี้น่ะยืนชนเผ่าดิโอ้ยแล้วมุ้ยพีนี่เนาะไมโอดหมายควบมุ่งกระเบื้องโอ้มาทำมาดาไมโอเจ้านี่ บ่อไงว่าภาษาบาลท่ากับพ่อมีอยู่มีกินเนะพี่น้องก็ดินะเอี่พ่อไมอยู่มีกินแคน่นี้เฮือนแม่โอนี่บัวลำบากบัวในดอกบัวลำบากบัวในดอกบัวธรรมดาอันนี้นี่คือฮาเตเฮ็ดไม่พ่อแม่โอดูว่าในไดเห็ดเฮือนเห็ดไม่พ่อดูว่าเห็ดแตะดุนแล้วเห็ดแตะดุนแล้วเห็ดเห็ดแต่แม่ตาฉันได้บอดออพ่อดูว่าในไดอ๋อแต่ตาในบอดเห็ดเหินอยู่บ้านพล่องตะกาวหันหลุ่ง โอ้ยใหญ่พลอยูนี่โอ้ใหญ่จะพูมาไม่มาอยู่พี่เอโดยโดยโดยโยจะปัพลังนั่นโอ้ยโดยโว่าไงคือนี่เนาะเออ้เาเอโอเคะมโอเาเมื่อก่อนเนะเนอเจเจ้าเจเดี๋ยวเอาอันนี้ไหมอ๋อชีนนงเลยอยู่ดีมีแหงเนอแม่เด้อ ยดีไม่แหงลูกเอ้ยหันลำแหงเลยโดยโดยหายอยู่ภาพดีดีโดยเจ้าเจ้าเจ้าเอาสบายดีพี่น้องนี่ลูกล่ะทุกเจ้าลูกเชื่อสบายดีสบายดีเดี๊ยวเดี๋ยวเอาบ่าวสิม <Siz S 2> e <Subs> ันเด็ดน anyway. ้ำใหม้เด้อโแม่มือหน้าสิหิวเข่ามาให้ดอกมื่อนี้น่ะเอามาแล้วเขาถามหาเจ้าว่านบ่พ่อโอ้ทามหาแล้ววันนี้เขาขับไปเมืองน้องเขาเพิ่นกับบุ้มีเขากินเขาก็เลยเอาหายเพิ่นเบิดเลยเขาเนอะเพือนละเพิ่นละหากิโลหากิโลเบิร์ตเดือดเต่มม้าแม่โอ้ย เอามามาโดยไวเทนาเนาะไวเทนาเนาะโดยโดยโดยแล้วเฮือนมาอยู่ในหินโอเคพูดนะพูดนิดหน่อยในห้องของปกียมแซ่บบะลูกหล่าแซ่บบปะนุ่มน่อแซ่บมันเบาแล้วขึ้นหอนอายได้จะกินเปลี่ยนกายมันชื่ออยู่ฉันบันคมคลองแซ่บแซบบอโอ้ขนุนว่าอยากกินปิ้งกายกระลุงก็ซื้อขึ้นมาให้แล้วไอซื้อขึ้นมาให้แล้วอันนี้บมออยากกินปิ้งกายบ่เอองนี้มือหนามือหนานี่ลุงซื้อขึ้นมาให้เด้อ โอเคเนาะอ่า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 เพื่อนซานไหมโอ้เพื่อนกับอ่าพ่ออยู่พี่น้องบอกว่าเพื่อนตกฟ้าหัวก็บม่ได้บ่ได้หัวใช่หัวดอกน้องแม่เนาะด้ยกับพ่ออยู่อะไรว่าง่ไงซะพี่น้องก็แม่ว่าพ่ออยู่แหละได้กินข้าวกินแต่ข้าวหันโดยเจ้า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 อ่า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 โดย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 เอาโอเคสแม่เนาะเนื้อปลาเด้อสเม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเนื้อแม่เด้อ โดยโดยโดยธนามาแววมาพบเออเออเจ้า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 ฮะอันตาบ่าเปลี่ยนใจบ,บ่บ่เมื <c oughs> ่อไหร่นุ่มหลายได้เพลินขนมก็หลายเลืเอเอ่อนอ่ะนุ่มก็มีกินหลายคือไ <c oughs> <c oughs> ปเออจะมาชื่นนามาปิ้งกายให้น้องให้อันตาเด้อกินบ่กินบ่ปิ้งไก่น่ะกินมากมากินบ่กินก็บ่กเกร่งๆนลกว่ากินก็ได้คนบอกเล่าเป็นอยู่บ่างเหรย จ๊กมันบอกเป็นเล้าเขาเอือกับผช้อนชอนให้น้องว่าวาเหล้ายหลายที่เวลาไปอันนี้เพิ่งจะว่าเล้าจร่งต้องไปอันไปพลานเห็นเข้าพามันไปคืนมามูนไปเล่นอยู่มามูนก็ไปโอ้ยแบบย่าเลยลูกโอ้ยขอย่านขอย่านโอเคโอเคฉันเจะจะจะเมื่อใดเรื่องอ่อนเดนยเหนื่อยขอบใจได้ไอขับใจได้บ้ากินน้าไปหลังเฮ้ าาเรียนจริงจริงลูกหล่ะเห็นจริงจริงเนอะเอาเออนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลุ้งกันนี่แหละพี่น้องเลยอ่าขึ้นมาเยี่ยมมายามบ้านสก,กีพีนทั้งทีพี่น้นองเนาะวุ้ยมาบ้านมาสกีเซนมาสั้นไม่โอบ้านนี่ยอมรับเลยพี่น้องลุงกูไปแจกข่าวแจกของหลายแต่หลายหมองแต่โบเคยได้ของผ่าของต้อนหลายป่ะนี่นพี่น้องพู่อนกล้วยไหมว่าสิโบเอาเพิ่นกับผมบ่ได้เพราะว่านำใจเพิ่นเนาะลุงกับฏิเสธแล้วเพิ่อนมา น้ำใจเพื่อนฉันว่าเพื่อนเห็นเฮามีน้ำใจเพื่อนก็มีน้ำใจตอบน้อเพื่อนเนาะขอบคุณขอบคุณในหลายเพี่น้องเนาะสิ่งสำคัญนะเพื่อนเนาองกาลืมกันกราบขอบคุณขอบคุณทั้งเอญยใหญ่จะดีทั้งสามคนเนาะเพื่อนเนาะที่เพื่อนให้ลุงซื้อข้าวต้มขนมซื้อมะม่วงมะม่ามาแจกจ่ายให้น้องๆให้ชาวบ้านนี่แหละพี่น้องเป็นเคสหรือยังไม่โอ้แล้วก็เคสต่อต่อไปแล้วก็ข่าวสารหานแห่งบ้านน้องลุงน้องเลี้ยนำแน่พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณในหลายเพี่น้องเนาะเอยจางเอยเฟื่องเอยเย็นพี่น้องก็ขอให้เอยทั้ง ท่านหรือว่าผู้ใหญ่ทั้งสามคนนี่แหละพี่น้องก็ขอให้เอื้อยทั้งสามคนมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อเด้อปรารถนาสิ่งใดก,ขมมก,ก,ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอใหอยลำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเอฟซีขึ้กันเปิดสุขสุขคนพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใ,ใจเข่ามาบุ้งมาชมด้วยที่บกขานะ่าวโฆษณาขอให้โชคดีมีใช่พี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอใหอยลำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเนาะสบายดี